ผมขอ เอากระติบไฮโลหน่อยครับจะเอามาใส่ฉลากครับ ใครเอากระติบไฮโล
กระติบไฮโล
เดี๋ยวดูก่อน พี่นรงค์ไปใช่ไหมครับพี่นรงค์
<laughs> เอามาใส่สลากกันพี่น้องเอ้ย
เอาฝากระติบไฮโลผมไปไว้ไหนพี่
เข้าสู่บรรยากาศนะครับกำลังจะเริ่มมีการจับฉลากครับพี่น้อง บ่อนี้น่ะเหรอ บ้านถนนหักน้อยตำบล ด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดโคราชบ้านเองครับพี่น้องครับผม เออ เออจะได้นับไปเขาดูสลาก
เดี๋ยวจะหาว่าผมล็อกฉลากเอาไว้เอาปลาใหญ่
<laughs>
เออ
เสียโก้บอกว่าบล็อกไม่ได้ล็อกสลากล็อก
อ่ะครับขอเชิญนะครับมาที่กองอำนวยการเลยครับส่งตัวแทนมาก็ได้ครับ จะได้เรียกชื่อจับฉลากนะครับ
ตามบรรยากาศเรื่อยๆนะครับพี่น้อง บัตรสี่ร้อย สองร้อยนะครับพี่น้อง
ขอให้ท่านนะครับ เตรียมเงินมาให้พอดีนะครับเตรียมเงินมาให้พอดีนะครับ อาจารย์เมฆนะครับเบอร์หนึ่ง
สินเมฆสินเมฆ
อาจารย์เมฆสี่เพ
อาจารย์เมฆสีแพรนะครับ
นะ สี่สี่สิบหกพันหก
หนึ่งพันหกร้อยบาท
สี่ นะครับ จ่ายเงินแล้ว รับสัญลักษณ์ไปด้วยนะครับส่วนแหฝั่งไม่ต้องจับ แหฝั่งไม่ต้องจับฉลากพอ แหแพจับฉลากเสร็จแล้วนะครับให้ท่านรอชำระนะครับจ่ายเงินแล้วก็รับสัญลักษณ์ทีหลังนะครับเมื่อจับฉลากเสร็จนะครับอันดับสองน้อย ทีมงานน้อยวัชราสิบแปดเพ พร้อมหรือยังครับ
ผู้จัดพูดเพราะจังเลยนะครับ เทคแคร์เซนแหดีด้วย
นะครับขอให้ท่านเตรียมเงินมาพอดีนะครับเพื่อ จะได้ไม่เสียเวลานะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
เส้นน้อยเส้นน้อย คนไหนเส้นน้อย รูปหล่อขนาดไหนครับผม ยิ้มแฉ่งนั่นยิ้มแฉ่ง
อันนี้เป็นทีมงานใหญ่ครับของน้อยวัชรานะครับสิบแปดเพ
น้อยวัชราสิบแปดแพรครับผม
ต่อยอดด้วยครับต่อยอด แล้วก็พี่ณรงค์เพโฟมโคราชครับ แหมกดกันเป็นนิดเป็นดีครับว่าไม่มานะครับพอตอนเช้าโผล่หน้ามาปรอเลย
<laughs> ปรอเลยวะเด็ก
ครับทีมงานโนนสุวรรณด้วยครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอของน้อยวัชราก่อน เดี๋ยวรอต่อยอดแป๊บนึงครับ
กำลังเดินฮะกำลังเดินเป็นขบวนขบวนเลยครับผมแหม่ใส่แว่นเท่เลยนั่นน่ะ แว่นแว่นแว่นแบบเหมือนรูปหัวใจ <laughs>
แต่สำหรับแต่ละทีมงานนะครับขอให้ท่านเตรียมเงินมา
ทีมงานช่างอากครับช่างอากก็มาครับช่างอาก
ให้พอดีนะครับ ให้พอดีนะครับจะได้ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับในการจับฉลากนะครับ
พี่
ผมเรียกตามรายชื่อผมยังไม่ข้ามนะครับผมจะรอนะครับเอาตามรายชื่อ นะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็ทีมงานไดอารี่เตรียมตัว
ณรงค์กลีบกลางครับกลีบกลาง
ต่อจากน้อยวัชรานะครับ
น้อยชลานี่สิบแปดแพร เงียบเลยเหรอ <laughs> เส้นแหทำไม ที่นี่ดูระเบียบเรียบร้อยจังเลยไม่เจ้าเจ้าเท่าไหร่นะครับ
อ่าไม่เป็นไรอ่ารอได้ครับรอได้ อ่าเคลียร์เคลียร์ให้ลงตัวครับ นั่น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 พูดเบาๆก็ได้ยินนะ
อืม กลุ่มนั้นฮะน้อยชลาครับผม
นะครับปกตินะครับผมบ่อทุกบ่อนะครับผมก็มีรางวัลปลาใหญ่ให้แทบทุกบ่อเลยนะครับแต่มีบ่อนี้นะครับไม่มีรางวัลปลาใหญ่ให้นะครับ แต่มีปลาบึกนะครับ
<laughs>
<laughs> ใหญ่
ปลาบึกใหญ่นะครับพี่น้องห้าสิบบวกหกสิบบวกเลย ใครจะเป็นคนกระชาก
มีแต่
ต้องตามดูกัน
ทีมงานนะครับหรือเซียนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับที่มา มาช่วยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ลงแหหว่านปลา
กำลังรอรวบรวมนะจากทีมงานน้อยวัชราครับพี่น้องรอแป๊บหนึ่ง ตามบรรยากาศไปเรื่อยครับผม เราจะได้รู้นะฮะ แต่ละเซียนนะฮะมีใครมาบ่อนี้มั่งครับพี่น้อง สิ่งสำคัญคือ เพื่อท่านผู้ชมท่านใดรู้จักเซียนแหก็ทักทายกันไป เข้าไปแล้วนะฮะน้อยวัชรา
อ่าของทีมงานน้อยวัชราเสร็จเรียบร้อยครับทีมงานไดอารี่ครับ
ไดอารี่
สี่เพ
ไดอารี่เหรอฮะเสื้อสีส้มฮะ น่าจะใช่นะฮะไดอารี่ครับผม
พันหก ครับ อ่า อ่าแบบนี้นะครับอ่าแบบแปลนนะครับใครที่เอาไปแล้วให้มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีมงานเจนเจนครับสามเพ
แบบแปลนนะฮะโดยเบื้องต้นนะฮะผมดูก่อนหน้านี้นะครับ ขออนุญาตบรรยายนะฮะมันจะมีทั้งหมด เจ็ดแถวนะทุ่นนะครับเจ็ดแถว
ฟังเดี๋ยวที่หลังครับ
ด้านนู้นนะเป็นหนึ่งทับหนึ่งครับฝั่งนู้นนะครับผม
ให้เขามาซื้อเอง นะครับตอนนี้ให้
ติดถนนนะฮะ
ก่อนเดี๋ยวมา เลือกละกัน
แล้วก็มาด้านนี้นะครับ
อ่าของน้องปุ๊ น้องปุ๊
จะเป็นเจ็ดทับหนึ่งครับฝั่งด้านนี้ครับผม
สองแพร
เจ็ดทับหนึ่งฮะประมาณนี้นะครับ บ่อลักษณะเป็น
เดี๋ยว
สี่เหลี่ยมคางหมูประมาณนี้ครับผม เนื้อที่อยู่ประมาณห้าไร่หกไร่ครับ
น้องปุ๊สองสอง ฝั่งยังไม่ต้องนะครับฝั่งยังไม่ต้องเอ่อเข้ามาครับเดี๋ยวให้ฉลากเสร็จก่อนผอสุพินครับเจ็ดแพร
ผอ.สุพิน
เอา สองพันแปดครับสองพันแปด
น้อยวัชรานะกำลัง ชี้แจงนะครับ ลูกทีมลูกทีม
แปดเออเจ็ดเจ็ด
ว่าแต่ละแถวของทุ่นอยู่บริเวณใด
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ เจ็ดนะครับ
สัญลักษณ์ที่นี่ก็จะเป็นนะหมวกอาบน้ำนะหมวกอาบน้ำ
พานบอยครับสองเพ
เซนบอยเซนบอยหน้าตารูปหล่อเลยนะเซนบอย
ครับตามคิวครับตามคิวต่อด้วยช่างหนุ่ยครับหนึ่งเพ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้เซนกราบก็มาครับเซนกราบสวัสดีครับผม
ทีมงานสายแข่งครับครูกิฟครับผม
ครูกิฟ
เจ็ดเพ
ทีมงานครูกิฟเจ็ดแพรอ้าว
สายแข่งครับเจ็ดเพ
ท่านนี้แหละฮะทีมงานครูกิฟเสื้อสีส้ม บรรยายตัวนักกีฬานะครับผิดพลาดต้องกราบขออภัยนะฮะ
อ่า อดีตเหรอจับที่หลัง ของใคร เออได้งั้นอัน ป๊อปป๊อป ทีมงานทีมงานเอ่อ โกศรีชัย
ก๊อฟสิริชัย อย่าบอกว่าสีกากอฟนะ
จับไปแล้วหนึ่งจับไปแล้วเนี่ยเขาจับไปแล้ว
<laughs> นึกว่าจะสีกากอฟมาอยู่แถวนี้พี่น้องครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเมื่อเมื่อกี้ เออจับคนเดียวไม่ต้องจับหลายคน
จับคนเดียวไม่ต้องจับหลายคน
เออ
สลากของเขาก็
ไม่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 
ใส่ซอง
น้องไม้
ขออภัยครับ ใส่หลอด ไว้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ควักออกมาอย่างนั้นนะฮะ
สอง นู่นหัวมุมนู่น
สลากที่นี่ครับผม สินกราบครับเบอร์อะไรครับสินกราบ กินข้าวด้วยสินกราบ
ไม่ใช่งูกินหางนะครับอ่า หนึ่งเริ่มจากทางโซนด้านตะวันออกพี่ นะครับตามแถวหนึ่งทับหนึ่งสองทับสองเออสองทับหนึ่งครับสามทับหนึ่งสี่ทับหนึ่งเจ็ดแถวนะครับทั้งหมด
สินกราบสินกราบเบอร์หนึ่งแถวหนึ่งใช่ไหมฮะ โอเคครับผมดันมานครับเซียน
อ่าเม่นเม่นครับเม่น
เซียนเม่นเซียนเม่น
หนึ่งเพ เนี่ยครับโซนด้านตะวันออก วุฒิหมูหันครับสองเพ
วุฒหมูหัน
ทีมงานน้องเด่นครับสุริยาพับใหญ่ครับห้าเพ
ห้าแพร น้องเด่นสุริยาทับใหญ่
เข้าเข้ามาเลยครับที่ทีมงานของน้องเด่นครับมีกี่คน
หมูหันรู้สึกจะใส่แว่นเท่ๆนะพี่น้องหมูหัน
ฝั่งฝั่งเดี๋ยวแยกไปก่อนครับสี่ฝั่งฝั่งแยกไปก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห บึกใหญ่พี่น้องครับผมขโมยวายบอนบึกใหญ่
พี่มากี่คน
บึกใหญ่พี่น้องวิ่งไปนู้นวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวผมก็ญาตโฟกัสนะฮะชาวบ้านแถวนี้เห็นปลาบึกใหญ่วิ่ง บึก <laughs> โป๊ะโป๊ะเมื่อกี้เห็นบอลใหญ่ใช่ไหม วิ่งใส่น้ำเลยโอ้ นั่นนั่นนั่น
ของเสียมนตรีครับ
นั่นชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน เห็นเห็นบึกใหญ่วิ่งไปเด้
นำทีมโดยช่างอากนะครับ
ช่างอาก
ห้าเพนะครับสี่ห้ายี่สิบสองพัน
ช่างอากห้าแพครับพี่น้อง ช่างอากนั้นท่านเดินทางมาจาก
อะไรเมื่อกี้นี่เขาขู่อะไรกันอู้เอา
จังหวัดชัยภูมิครับผม ไปบ่อไหนก็จะเจอช่างอากครับผมนักล่าปลาเสดิร์ดตัวใหญ่
บอลครับบอล
มันมาครับช่างอากครับผม
เห็นไปฝั่งไหม
ครับ
เห็นฝั่งกี่เพครับ เอ่ออันนี้เป็นฝั่งเนาะ พี่พลนะครับพี่พล แล้วก็นิคมครับ ทีนี้นะครับ สลากเหลือ
ขออนุญาตเคลื่อนตัว
นะครับสลากเหลือสองสี่
สวบ
เออพี่หมูเฮ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนอนุชา <laughs> หนึ่งแพรของพี่อ้วนหนึ่งแพร เดี๋ยว ไปก่อน
จะล้างฉากเป็นอย่างนี้นะฮะ
สลากเหลืออยู่หกที่ครับมีใครอยากได้สลากหกที่ไหม นะครับมีใครเอาเพมาอยากจะลงเอ มีใครอยากจะลงเพไหมครับ ว่างอยู่ห้าที่นะครับ เปลี่ยนจากฝั่งเป็นเพไหมครับมาที่กองบริการได้เลยนะครับ นะครับตอนนี้ว่างอยู่ห้านะครับว่างอยู่ห้าที่นะครับว่างอยู่ห้าที่
เดี๋ยวผมก็ญาตนะครับเปลี่ยนโฟกัสมุมกล้องนะฮะ
ใช่ ทีนี้ฟัง
มาอีกหนึ่งมุมนะครับ
นะครับฟัง
เรามาดูบรรยากาศด้านในของบ่อแล้วกัน
คนที่ลงฝั่งนะครับมาเข้ามาได้เลยครับ ฝั่งสีสีฟ้า
ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ย้อนแสงสักหน่อยครับผม
ฝั่งครับ ฝั่งไม่ต้องดอกใจแล้วก็รับสัญลักษณ์เลยครับ หนึ่งครับโอเคไปได้เลยครับ ฝั่งสี่อ่า
สังเกตอยู่สัญลักษณ์ที่นี่นะจะเป็น
ฝั่งสามอ่าฝั่งสาม
หมวก สีเขียว
ป๋าจับไปยังเอาเอาไปเลยป๋าจ่ายไปแล้วโอเค ครับจ่ายแต่ตีห้า <laughs> ฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งสองครับ ฝั่งสองครับรับสัญลักษณ์ได้เลยครับ
แต่ละเซียนนะฮะ เตรียมอาวุธของท่านให้เรียบร้อย
ทอนแปดร้อย เปลี่ยนนะ
บ่อนี้จะติดถนนหลักๆนะครับ
โอเค เอ็มจะไม่มาเออเอาไว้ให้เอ็มแพรหนึ่ง
บรรยากาศช่วงเช้านี้ยอมรับว่าอากาศเย็น นะอากาศไม่ร้อนเลยนะครับจะเป็นลักษณะเป็น
อันนี้ฝั่งสอง ครับตอนนี้นะครับฝั่ง
อากาศหนาวๆด้วยซ้ำไป
เออแพเหลืออยู่สี่นะครับ แหแพเหลืออยู่สี่
ซูมไกลไปนู่น
อ่าโอเคครับของตัวยอดอีกหนึ่งนะครับ เหลือสามครับแพเหลือสามมีใคร มีใครอยากจะลงแพไหมครับเปลี่ยนใจอยากจะลงแพไหม เขียวเขียวสีเขียว สำหรับนะครับทำความเข้าใจนะครับนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งทับหนึ่งจะอยู่ติดกับ โซนด้าน ติดถนนนะครับติดถนน
นะฮะฝั่งด้านนู้นที่ผมซูมไปนะครับหนึ่งทับหนึ่งฝั่งนู้น
หนึ่งทับหนึ่งไปจนถึง หนึ่งถึงสิบสองนะครับแถวแรก
หนึ่งทับสองแถวแรก
แล้วก็ สองทับหนึ่งคือแถวสองนะครับ
แถวสองแถวสองประมาณนี้
มาถึงปลายแถวคือสองทับสิบสองนะครับคือแถวสอง นะครับทำความเข้าใจนะครับหนึ่งทับหนึ่ง สองทับหนึ่ง สามทับหนึ่ง สี่ทับหนึ่ง
ผมจะโฟกัสตามที่เสียงผู้จัดบรรยายนะฮะ
ห้าทับหนึ่งหกทับหนึ่ง แล้วก็เจ็ดทับหนึ่งทั้งหมดเจ็ดแถวนะครับ
เจ็ดอยู่ด้านนู้น
แถว ลำดับที่หนึ่งก็คือนะทางโซนด้านทิศตะวันออกนะครับจะเป็นเริ่มนับตั้งแต่ ทุ่นแรกนะครับ ของเบอร์ในแถวนะครับของเบอร์ในแถวคือถ้าใครได้ เบอร์สามทับ เบอร์สามทับสามก็คือแถวสามนะครับสมมุตินะครับถ้าใครจับได้สามทับสามก็คือแถวสาม นะครับ ส่วนทางโซน ด้านกองอำนวยการนะครับจะเป็นเบอร์สุดท้ายนะครับของในแถวนะครับของในแถวแต่ละแถวนะครับ
ด้านทิศตะวันตกนะฮะกองอำนวยการ
ให้ท่านทำความเข้าใจนะครับหรือ ถามเพื่อนๆนะครับในในบ่อได้เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนเบอร์ไหน นะครับให้ระวังเชือกด้วยนะครับเนาะเชือกค่อนข้างเส้นเล็กหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อสักครู่นะครับกำลังจับฉลากกันอยู่นะครับเสียงเอะอะอะไรก็ไม่รู้ครับแทกน้ำ
นั่นคือบึกใหญ่ครับพี่น้องที่แหวกน้ำนะบึกใหญ่
เอาของเมื่อกี้ผมประกาศไป
ใหญ่ขนาดไหนดีครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องตามทิ่มแทงกันครับผม
แถวหนึ่งทับหนึ่งโซนด้านทิศตะวันออกคือเลขหนึ่งอยู่ทางโซนทิศด้านตะวันออกนะครับ นะครับ ให้ท่านดูดวงตะวันนะครับเนาะตะวันออกอยู่ทางไหน
ดวงตะวันอยู่ฝั่งทางซูน ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิปจากเวลาในช่วงการจับฉลากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ว่างอยู่สามแพนะครับว่างอยู่สามแพ
เราจะไปพบกัน
นะครับ
มุมนู้นครับคือมุมทิ่มแทงของหน่องแลนเดอร์ครับพี่น้องตามเหมือนเดิมขอบคุณครับผม
ว่างอยู่สามแพ